บุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน เตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สระนังคัจฉามิ
โตชามิ
ตติยัมปิธัมยัมปิสังฆังสเวระมณีสิกขาปะทังส
อาทินนาทานา
มาทิยามิ
กา
มุสาวาทา
วาทาเวรมณีสิก
สิกขาปะทังสมาธิ
มาทิยามิ
อิ
ภัตตานิ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะหิตายะ สุขายะ
ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยกำลังพลสัพพสิริ มงคล แก่ชีวิต ให้มีสามประการนี้ ซึ่งถือว่าปีนี้ 20 ปี พราหมณ์เหล่านั้นข้าพเจ้าทั้งหลาย มีอาไม่เคยประพฤติปฏิบัติ มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นต้นเป็นประธาน จงอยู่ดีมีสุข มั่งมีสีสุข ปุราปริปุเรนติสาคลังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพพะโก โห ตุสัมปทาโสทิภาวันตุเต
สาธุ เก้ารูปจะได้เข้ารับพระทหารบิณฑบาตจาก ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพ
ค่ะซึ่งการทำบุญปีใหม่ในวันนี้นะคะและความเชื่อหลายประการด้วยกันค่ะไม่ว่าจิตใจค่ะอาจารย์
ครับวันนี้เราทำบุญตักบาตรด้วยสิ่งของหลายอย่างนะ
ค่ะ
ท่านบอกต้น บุญกุศลชีวิตอธิษฐาน เบิกบาน มีการงานมั่นคงส่งผลดี ขอจงพบสิ่งประสงค์สมศักดิ์ศรีขอจงมีเงินทองตามต้องเย็นเป็นสุขสาร ผิวพรรณดีหน้าที่ดีกองบัญชาการกองทัพไทย หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องกำลังพลและครอบครัวทุกท่าน
ค่ะซึ่งวันนี้ทุกคนก็
เราจะโชคดีตลอดไป เรา
สามตลอดนะ
สามตลอดนะวันนี้นะครับให้ มีความสุขตลอดปีโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านนะ ทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจเมื่อสักครู่เราตั้งจิตอธิษฐานขอหลายอย่างเลยนะทำเลิกคนจนแก่เฒ่าอย่างที่สี่ขอพระ
สวัสดีค่ะ